ค่ะ สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะ ค่ะ ก็วันนี้เอมีเจ้ารถ Honda CRV นะคะ ตัว ไมเนอร์เช้น นะคะโฉม Gen สี่ นะคะ คันนี้มาแนะนำนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ไมเนอร์เช้น ปี สองพันสิบห้า นะคะ ไมล์น้อยวิ่งไปเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้านะคะ ที่หาตัว ไมเนอร์เช้น เอแนะนำเลยนะคะ คันนี้จะตั้งขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยประวัติดีนะคะ คันนี้มีเข้ามาคันเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมรับเรทดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอกถ่ายให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ รถเพิ่งจะรับเข้ามาเลยนะคะ ค่ะ ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ สวยสะอาดนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ พวกเครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงจะอยู่ใต้นี้นะคะ ก็คืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยครบเลยนะคะ นี่ค่ะ ครบนะคะ แม่แรงนะคะ เครื่องมือยางอะไหล่นะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า เจน สี่ นะคะ จะเป็นรุ่น ห้า ที่นั่งนะคะ ก็คือจะมีแค่ ห้า ที่นั่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยก็สามารถพับได้นะคะ แบบนี้นะคะ จะมีตัวดึงนะคะ ด้านนี้เบาะ ด้านหลังก็จะพับราบแบบนี้เลยนะคะ ก็เพิ่มพื้นที่ในการจุของขนของได้อีกเยอะเลยนะคะ ค่ะ นี้จะเป็นภายในนะคะ ด้านหลัง จะบอกว่าคันนี้รถสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าดูแลรถดีนะคะ ภายในเนี่ยสวยสะอาดนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย รถไม่ช้ำเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็เบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ หรือว่า สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ cruise control มี ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มี control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ เลขไมล์จะวิ่งไปที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รถเข้าเช็คที่ศูนย์ Honda ครบทุกระยะนะคะ มีไมล์โชว์นะคะ แล้วก็พวกหน้าจอนะคะ เครื่องเสียงตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ตัวสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัส นี่นะคะ มีเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะคะ เครื่องเสียงก็จะเล่นในส่วนของพวก เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี ได้นะคะ บลูทูธได้นะคะ แล้วก็จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ออปชันคือครบเลยนะคะ แอร์ Auto นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Gen สี่ ตัว ไมเนอร์เช้น นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ภายในสวยสะอาดเลยนะคะ เอ๋บอกเลยใครที่หารุ่นนี้ใช้อยู่แนะนำให้เข้ามาดูเลยค่ะ รถสวยจริงๆค่ะคันนี้ ค่ะสำหรับแม็กนะคะจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็คันนี้ยางจะได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ยางยังใหม่อยู่นะคะ ค่ะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda CRV คันนี้เอ๋แนะนำเลยนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง หนึ่ง นะคะ ของเอ๋เป็นศูนย์โชว์รูม Honda นะคะ อยู่สาขาพัฒนาการ รถมือสองทุกคันทางโชว์รูมมีการคัดและตรวจเช็คให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ประวัติสามารถเปิดดูได้เลยนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เอ๋ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้จะขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น CRV รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว E ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันสิบห้า ตัว ไมเนอร์เช้น นะคะ สนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เอขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ